เฮ้ย แผ่นใหญ่ขนาดนี้จะติดไหวเหรอ
หนักขนาดนี้ก็ไหวตัวช่วยใหม่ของช่างปูกระเบื้อง ปูนกาว Beger Cement Tile-Bond ปาดลื่น ยึดเกาะแน่น ไม่หลุดล่อน Expert T-100 ปาดลื่น ติดแน่น ทำงานง่าย ถูกใจช่าง ปูกระเบื้องได้ใหญ่กว่ารุ่นเดียวกัน สูงสุด 90 x 90 เซนติเมตร ยืดหยุ่นเรียงกระเบื้องง่าย ใช้ได้ทั้งพื้น ผนัง ภายนอก และภายใน Super T-200 ทนทานงานสระน้ำ แผ่นใหญ่ไม่หลุดล่อน เหมาะสำหรับใช้งานพื้นที่ความชื้นสูง เช่นสระว่ายน้ำ เพิ่มแรงยึดเกาะกระเบื้องแผ่นใหญ่สูงสุด 100 x 100 เซนติเมตร Premium T-300 ยึดเกาะขั้นสุด ทนแน่นขั้นเทพ ทับได้ไม่ต้องรื้อ ปูทับได้หลากหลายพื้นผิว เช่น กระเบื้อง ไม้อัด ไฟเบอร์ซีเมนต์ ปูกระเบื้องขนาดใหญ่พิเศษสูงสุด 120 x 120 เซนติเมตร ทั้งพื้นและผนัง ยืดหยุ่นสูง ทนแรงสั่นสะเทือน ทุกสภาวะ ใหม่จากเบเยอร์ ปูนกาว Beger Cement Tile-Bond ปูนกาวมาตรฐานเยอรมนี ใช้คู่กับกาวยาแนวไทบอนพลัสเพื่อคุณภาพสูงสุด